นุศราขึ้นแท่นกัปตันทีมในศึก เอ ยู วี บี สัปดาห์ที่ สอง หลังโชว์ฟอร์มสุดปัง เซตให้เพื่อนตบกระจายทะลุ หนึ่งพัน ครั้งตลอดการเล่นอาชีพ วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับว่าลงการแข่งขัน แอสลีท อันลิมิเต็ด วอลเลย์บอลลีกอาชีพสหรัฐอเมริกาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรก นัดสุดท้ายทีมเดลาครูซครับ สีม่วงกับนุศรา ต้อมคำ อดีตมือเซตทีมชาติไทยชนะ สาม นัดรวด ส่งผลให้จบสัปดาห์แรกนุศรามีคะแนนรวมทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบสาม คะแนน หลังอันดับ สี่ จากผู้เล่น สี่สิบสี่ คน รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมสีม่วงในสัปดาห์ที่ สอง เตรียมดาบผู้เล่นเข้าสู่ทีม แย่งกับอดีตเพื่อนร่วมทีมนะครับ ทีมสีม่วงอย่างเดลาครูซจะไปอยู่ทีมสีทองนะครับอเบอร์คอมบี้ทีมสีส้ม และเคล่าเคฟฟี่ทีมสีฟ้า ในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืนตรง สำหรับนุศรา ต้อมคำนะครับ เพิ่งทำสถิติเซตให้เพื่อนทำคะแนนทะลุ หนึ่งพัน ครั้ง ตลอดการเล่นอาชีพนะครับ นับเป็นคนที่สองในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ มีโปรแกรมนำทีมนุศรา ต้อมคำสีม่วงนะครับ ลงสนามพบกับเดลาครูซทีมสีทองในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม หรือชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผม MTN ไฮไลท์วอลเลย์บอล by สติ๊กเกอร์กันด้วยนะครับ